สวัสดีครับ ในเลคเชอร์วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคที่ชื่อว่า Deep Learning เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งในเลคเชอร์นี้เราจะพูดเป็นภาพรวมซะมากกว่า เราจะไม่ลงรายละเอียดเชิงเทคนิคมากนักนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งครับ ผมชื่อ Itthi Chatnuntawech ผมเป็นนักวิจัยมาจากทีมวิจัย Nano Informatics และ AI ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ครับ ในเลคเชอร์นี้ผมจะพูดถึง artificial neural network และวิธีการสอนแบบง่ายๆ โดยการใช้การสอนแบบมีผู้สอน ต่อมาผมจะพูดถึงโมเดลประเภทหนึ่งที่ชื่อว่า Convolutional Neural Network หรือ CNN ซึ่งเป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมมาก และในช่วงสุดท้ายของเลคเชอร์ผมจะพูดถึงความเกี่ยวข้องระหว่างพฤติกรรมของ CNN กับ Neural Sensory System นะครับ ภาพทางด้านขวามือคือ Neuron ส่วนภาพทางด้านซ้ายมือคือ Artificial Neuron สมมุติว่าเรามี input เข้ามาเนี่ยครับเป็น x1 x2 ไปเรื่อยๆจนถึง xn สิ่งที่ artificial neuron จะเอามาคำนวณก็คือจะเอา input เนี่ยแต่ละตัวมาคูณด้วยค่า weight เช่น x1 มาคูณด้วย w1 x2 มาคูณด้วย w2 ไปเรื่อยๆจนถึง xn ก็มาคูณด้วย wn หลังจากนั้นพอคูณกันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัวเลขมาเต็มไปหมดเลย เราก็จะเอาตัวเลขตัวนี้ครับมาบวกกัน สุดท้ายก็จะได้ตัวเลขมา1ตัว เราจะเอาตัวเลขนั้นแหละไปผ่านฟังก์ชันที่เรียกว่า activation function เราก็จะเรียกผลลัพธ์เนี่ยว่าเป็น output ของ artificial neuron ของเรา ใน artificial neuron เนี้ยสิ่งที่เราปรับแก้ได้ครับก็คือตัว W ต่างๆเนี่ยแหละ ซึ่งการปรับแก้ W ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะส่งผลให้ artificial neuron ของเรา มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เรามาลองดูตัวอย่างทางด้านขวามือกัน ในตัวอย่างบนเรากำหนดให้ค่า weight ทั้งหมดเป็น0ในที่นี้ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะรับ input อะไรเข้ามาเอามาคูณด้วย0มันก็ได้0พอเอามาบวกกันทั้งหมดก็ได้0เอาไปผ่าน activation function ในที่นี้ก็ได้0แสดงว่า neuron ตัวนี้ครับไม่ได้สนใจ input เลยตอบ0ตลอด ตัวอย่างที่2คือตัวอย่างตรงกลาง สมมุติเรากำหนดให้ w ทุกตัวเนี่ยเป็น0หมดเลยยกเว้น w1 ก็จะเห็นว่าโมเดลเนี้ยครับ output เนี่ยจะสนใจเฉพาะ x1 ไม่ได้สนใจตัวอื่นๆเลย หรือในตัวอย่างล่างสุดกำหนดให้ค่า weight w0 เป็น0ส่วน w1 กับ w2 เป็น1ส่วน2อย่างในที่นี้ก็จะเห็นว่าโมเดลคำนวณ output โดยสนใจทั้ง x1 และ x2 เราสามารถนำเอา neuron มาต่อกับ neuron ตัวอื่นๆได้ ในภาพนี้เราใช้วงกลม 1 วง หรือที่เราเรียกว่า node แทน neuron 1ตัว และลูกศรจะเป็นตัวบอกว่า neuron ตัวไหน คุยกับ neuron ตัวไหนบ้าง หรือว่าส่งข้อมูลไปหา neuron ตัวไหนบ้าง พอเราเอา neuron หลาย ๆ ตัวมาต่อกัน เราก็จะเรียกว่าเป็น neural network ในสไลด์ก่อนหน้าเนี่ยเรารู้แล้วว่า neuron 1ตัวมีค่า weight w ที่ปรับแก้ค่าได้ ซึ่งถ้าเราปรับแก้ค่า weight เนี่ยส่งผลให้ neuron มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็ใช้ลักษณะแนวคิดเดียวกันเนี้ยกับ neural network ก็ได้ โดยที่เรามองว่า neural network เนี่ยคือฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่มีความซับซ้อนมาก ๆ โดยที่พฤติกรรมของฟังก์ชันนั้นขึ้นอยู่กับค่า weight ของ neuron ทุกตัวใน network นี้แหละ เรามาลองดูโจทย์ประเภท image classification กัน ในโจทย์นี้เรารับรูปภาพมาหนึ่งภาพ เราก็อยากจะตอบให้ได้ว่าภาพภาพนี้มันเป็นคลาสอะไรหรือเป็นประเภทอะไร อย่างเช่น สมมุติว่าเรารับภาพสมองเข้ามา เราก็อาจจะอยากให้โมเดลตอบให้ได้ว่า ภาพสมองเนี้ยเป็นภาพที่มาจากคนที่มีสุขภาพดี หรือว่าเป็นภาพที่มาจากผู้ป่วย ในการแก้โจทย์ข้อนี้ครับ เราก็อาจจะมองว่ามีฟังก์ชันอะไรบางอย่าง ที่สามารถแปลงภาพภาพหนึ่งมา แล้วตอบได้เลยว่า เป็นคนที่มีสุขภาพดีหรือว่าเป็นผู้ป่วย แต่เนื่องจากเราไม่รู้ฟังก์ชันนั้นใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะสร้าง neural network มา 1 ตัวที่มีค่า weight อยู่ ในที่นี้เราอาจจะเรียกว่าเป็น W0 แล้วเราก็พยายามจะปรับแก้ค่า weight จนกว่าโมเดลเราเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่เหมือนฟังก์ชันที่แท้จริงได้ หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือว่าปรับแก้ค่า weight จนกว่าโมเดลเราจะตอบถูกนั่นแหละ ว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยมันคือคลาสอะไร ในการทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องแปลงทุกอย่างให้เป็นตัวเลขให้ได้ อย่างในที่นี้เราก็อาจจะบอกว่า เราจะแทนคนที่มีสุขภาพดีว่าเลข0แทนผู้ป่วยด้วยเลข1พอเราแปลงทุกอย่างเป็นตัวเลขได้ เราก็มาเริ่มสอนโมเดลได้แล้ว weight ที่เรามีตอนนี้ครับคือ W0 อาจจะเป็น weight ที่เราเดามา ก็ไม่น่าจะเป็น weight ที่ดีใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะใช้ Dataset ของเราเนี่ยที่มันเป็นภาพสมองของเรา พร้อมกับเฉลยว่าเป็นคลาสอะไร เป็นคลาส0หรือว่าเป็นคลาส1เราจะใช้ตรงนี้เนี่ยในการสอนโมเดลของเรา โดยที่เราจะเอาภาพอะครับ ไปวิ่งผ่านโมเดลของเรา แล้วดูซิว่าด้วย weight ปัจจุบันโมเดลเราตอบว่าอะไร ด้วยค่า weight W0 โมเดลตอบภาพแรกว่าเป็นเลข 0.4 ซึ่งแตกต่างจากเฉลยที่เป็นเลข 0 โมเดลตอบภาพที่ 2 ว่า 0.5 ต่างจากเฉลยที่ตอบว่า 1 และโมเดลตอบภาพสุดท้ายว่า 0.3 ในขณะที่เฉลยเป็นเลข 0 จะเห็นได้ว่าสิ่งที่โมเดลตอบมาเนี่ยมันมีความผิดพลาดไม่ตรงกับเฉลย สิ่งที่เราจะทำก็คือปรับแก้ค่า weight โดยการใช้ optimization algorithm ต่างๆ เช่น stochastic gradient descent SGD ใช้ backpropagation algorithm เราก็จะปรับอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ จนกว่าโมเดลจะให้คำตอบที่คล้ายคลึงกับเฉลยมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราปรับแก้ค่า weight ไปเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่ง ก็จะพบว่าสิ่งที่โมเดลตอบเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเฉลยที่เราเตรียมไว้ใน Dataset ของเรา เราก็อาจจะบอกว่าโมเดลเราพร้อมใช้งานแล้ว เราก็จะเซฟค่า weight ปัจจุบันที่โมเดลมีอยู่ครับ อย่างในที่นี้ผมเรียกว่า W optimal เพื่อเตรียมนำไปใช้งานจริง สมมุติว่าเราได้ภาพภาพหนึ่งมา แล้วเราอยากจะให้โมเดลเนี่ยลองตอบดูซิว่าภาพภาพนั้นเนี่ยเป็นคลาสอะไร เราก็แค่เอาภาพนั้นนะครับ ไปประมวลผลด้วยโมเดลของเราที่มี weight optimal เราอยู่ ในที่นี้โมเดลตอบว่า 0.01 ซึ่งมีค่าใกล้กับเลข 0 ใช่ไหมครับ เราก็เลยจะบอกว่าโมเดลเนี่ยคิดว่าภาพภาพนี้เป็นภาพของคลาสที่เรียกว่า control หรือเป็นภาพของคนที่ปกติดีครับ Neural Network แต่ละตัวสามารถมีจำนวนพารามิเตอร์ที่แตกต่างกันได้ สมมุติว่าเรามีรูปภาพที่มีขนาด 256 พิกเซล คูณ 256 พิกเซล แล้วเรามาดู1 layer ที่เรามีจำนวน neuron ทั้งหมด 1,024 ตัว เราจะพบว่าใน layer นั้น layer เดียวเนี่ย เรามีจำนวนพารามิเตอร์หรือจำนวน weight ทั้งหมดประมาณ 67 ล้านตัว เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้จำนวนพารามิเตอร์เยอะขนาดนั้นจริง ๆ หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการใช้พารามิเตอร์เยอะขนาดนั้นก็ได้ ในสไลด์ที่แล้ว neuron 1ตัวมีลูกศรชี้ไปหา neuron จำนวนมาก ซึ่งการที่มีลูกศรชี้ไปเยอะ ก็แปลว่าเราจะมีจำนวนพารามิเตอร์เยอะ ถ้าเราต้องการลดจำนวนพารามิเตอร์ลง เราก็สามารถทำได้ด้วยการตัดลูกศรเหล่านั้นออกไป ในตัวอย่างด้านซ้ายมือ เราอาจจะบอกว่า neuron ที่อยู่ใกล้ ๆ กันเนี่ย ถึงจะส่งข้อมูลหรือประมวลผลกันได้ อย่างเช่น neuron สีเขียว ก็ไม่เคยส่งข้อมูลร่วมกับ neuron สีส้มเลย การทำแบบนี้ครับก็จะทำให้จำนวน connection หรือจำนวนลูกศรเนี่ยลดลงไปเยอะ ก็ทำให้พารามิเตอร์ลดลง หรือยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราบอกว่า นิวรอนสีเขียวคุยกัน ในลักษณะเดียวกันกับนิวรอนสีส้มคุยกัน ซึ่งแปลว่านิวรอนสีเขียวคุยกันด้วยการใช้ weight W1 W2 และ W3 ในขณะที่นิวรอนสีส้มก็ใช้ weight W1 W2 และ W3 ในที่นี้เราก็จะเห็นว่าจำนวนพารามิเตอร์ที่เราต้องใช้เนี่ยมันลดลงไปมากเลย เราสามารถใช้ไอเดียเมื่อกี้ครับ กับข้อมูลรูปภาพได้เช่นกัน เช่นเราบอกว่า พิกเซลที่อยู่ใกล้ๆกันในรูปภาพเนี่ย จะสามารถพูดคุยกันได้เท่านั้น โดยที่ลักษณะการพูดคุยกันเนี่ย จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนของภาพ เราจะคุยกันในลักษณะเดียวกันเสมอ ซึ่งไอเดียประมาณนี้ครับ ก็เป็นรากฐานหนึ่งของ operation ที่เรียกว่า 2D convolution หรือ convolution ใน 2 มิตินั่นเอง convolution ใน 2 มิติได้ถูกนำมาประมวลผลรูปภาพ รวมถึงการดึงคุณลักษณะสำคัญของภาพออกมา โดยที่ตัว convolution เนี่ยครับมีองค์ประกอบที่สำคัญมากๆ เรียกว่า kernel หรือ filter ซึ่งเป็นสิ่งที่จะอธิบายว่า พิกเซลเนี่ย ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันคุยกันยังไง อย่างเช่นในที่นี้ ฟิลเตอร์มีขนาดเป็น3คูณ3ก็แปลว่าเราจะให้ พิกเซลใกล้ๆกัน9พิกเซลเนี่ย คุยกันได้เท่านั้น โดยที่มีตัวเลข -1 มีตัวเลข8เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกว่าตัวไหนคุยกับตัวไหนในลักษณะไหน ในการคำนวณ convolution ระหว่างรูปภาพของเรา กับ kernel ของเรา เพื่อให้ได้ output ที่ออกมาเป็นรูปภาพเนี่ย เราก็จะเอาฟิลเตอร์ของเราไปแปะไว้ที่บริเวณต่างๆของภาพ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เราเริ่มต้นจากมุมซ้ายบนของภาพก่อน ก็จะเห็นว่ามีบริเวณที่ซ้อนทับกัน 9 ช่อง ในแต่ละช่องเราก็จะตัวเลขในฟิลเตอร์กับตัวเลขใน input image เราเนี่ยมาคูณกัน เราก็จะได้ผลออกมาเป็นตัวเลข 9 ตัว เราเอาตัวเลขทั้ง 9 ตัวนี้มาบวกกัน ในที่นี้เราได้เป็นเลข 9 ออกมา เราก็จะเอาเลข 9 เนี่ยครับมาเป็น output 1 พิกเซลของเรา เราจะทำซ้ำๆไปเรื่อยครับ โดยที่เลื่อนฟิลเตอร์ไปทางขวาทีละ 1 ช่อง จนพอเลื่อนไปครบปุ๊บ เราก็จะเลื่อนมันลงไปข้างล่างบ้าง พอทำครบทั้งภาพ เราก็จะบอกว่าอันเนี้ยเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลองดูแอนิเมชันกันครับ การเปลี่ยนฟิลเตอร์ ก็จะส่งผลให้ output มีค่าที่แตกต่างออกไป ตัวอย่างซ้ายบนเราใช้ฟิลเตอร์ที่มีขนาด 5 คูณ 5 หรือที่เป็นเลข 1 ทั้งหมด ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพที่มันเบลอ ตัวอย่างด้านขวาบน เป็นฟิลเตอร์ที่มีขนาด2คูณ2โดยที่เป็นเลข 1 ทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพมันก็จะเบลอครับ แต่จะเบลอไม่มากเท่า ซึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจคือว่าถ้าเรามีภาพที่มี noise เยอะๆ มีสัญญาณรบกวนเยอะๆ เราก็อาจจะใช้ ฟิลเตอร์ตัวนี้แหละในการลด noise ได้ หรือตัวอย่างด้านซ้ายล่าง ที่เรามีฟิลเตอร์3คูณ3เป็นลบ1เป็นลบ1ลบ1แล้วก็มีเลข8อยู่ตรงกลางเนี่ย สิ่งที่มันทำก็คือมันพยายามจะไฮไลท์ บริเวณของภาพที่มีการกระโดดของสีครับ แล้วก็ภาพด้านขวาล่าง ถ้าเราใช้ฟิลเตอร์ขนาด2คูณ2อันนี้เนี่ย ก็จะส่งผลให้ output เนี่ย มันเป็นขอบในแกนแนวตั้ง หรือเราเรียกว่าเป็น vertical edge detection เราได้เห็นแล้วว่าการทำ convolution กับฟิลเตอร์ที่มีความเหมาะสม ก็จะทำให้เราสามารถประมวลผลภาพตามที่ต้องการได้ ไอเดียที่น่าสนใจคือว่า แทนที่เราจะต้องมานั่ง define หรือนิยามเองว่าฟิลเตอร์เนี่ยควรจะมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง เราสามารถใช้ neural network ในการทำตรงนั้นแทนได้ไหม ให้ neural network เนี่ย ช่วยเรียนรู้ฟิลเตอร์ที่มีประโยชน์ได้ไหม ด้วยไอเดียเมื่อกี้ครับ เราสามารถเอา convolution จำนวนมากเนี่ย มาต่อกันเป็น network ได้ ซึ่ง network ประเภทนี้เราจะเรียกว่าเป็น convolutional neural network โดยที่ ฟิลเตอร์แต่ละอันใน convolution ของเราเนี่ย เราจะไม่ใช้ตัวที่ เรารู้มาว่ามันหน้าตาเป็นยังไง แต่เราจะให้ neural network เนี่ยเป็นคนเรียนรู้มันเอง แล้วเราก็จะสอนโมเดลเราครับ ในลักษณะเดียวกับที่เราได้คุยกันไปแล้วในช่วงต้นของเลคเชอร์ ก็คือการที่เราจะให้โมเดลเนี่ยปรับแก้ค่า weight ต่างๆ ในแต่ละ layer รวมถึงตัวฟิลเตอร์เองเนี่ย จนกว่าโมเดลเราจะตอบถูก อย่างเช่นโมเดลรับรูปภาพสมองเข้ามา โมเดลก็ควรจะตอบว่าอันเนี้ยเป็นภาพสมองมาจากคนที่มีสุขภาพดี หรือว่ามาจากผู้ป่วย เราสามารถมอง layer ต่างๆ ตั้งแต่ layer แรกจนถึง layer เกือบสุดท้ายเนี่ย ว่าเป็น feature extractor หรือว่าเป็นส่วนที่ใช้ในการดึงคุณลักษณะที่สำคัญออกมาจากรูปภาพ โดยการใช้ฟิลเตอร์หรือใช้ operation อื่นๆ ที่โมเดลเรียนรู้ขึ้นมา ส่วนสุดท้ายของ Network นี้เราเรียกว่า classification layer ซึ่งเป็นส่วนที่ให้คำตอบว่า input ของเราเนี่ยเป็นคลาสอะไร อย่างเช่นถ้าเป็นภาพสมอง ส่วนนี้ก็จะตอบว่าเป็นภาพสมองที่มาจากผู้ป่วย หรือว่ามาจากคนที่มีสุขภาพดี CNN เป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมมาก และได้ถูกนำไปใช้ในการแข่งขันหลายรายการ อย่างเช่นใน Dataset ที่เรียกว่า ImageNet ซึ่งมีรูปภาพทั้งหมด 14 ล้านภาพ มีจำนวนคลาสทั้งหมด 1,000 คลาส มันก็มีการแข่งขันที่ให้คนเอาโมเดลมาแข่งกันตอบให้ได้ความแม่นยำสูงที่สุด ก็พบว่า CNN เนี่ยก็เป็นผู้ชนะในหลาย ๆ ปี อันนี้เป็นพล็อตที่แสดงถึงผลการแข่งขันในแต่ละปี จะเห็นได้ว่าก่อนปี 2012 เนี่ย ผู้ชนะมี error อยู่ที่ประมาณ 26%โดยที่โมเดลที่เขาใช้ครับเขาเรียกว่า traditional machine learning ก็คือไม่ใช่ deep learning นั่นแหละ แต่พอมาปี 2012 เนี่ย error ลดลงอย่างมาก ลงไปถึง 16.4%ซึ่งในปีนี้จะเป็นปีหนึ่งที่เอา CNN กับ Data จำนวนมากเนี่ยมาใช้ แล้วก็ในปีหลังๆถัดมาก็จะเห็นว่ามี error ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งโมเดลทั้งหมดเนี่ยครับก็เป็นโมเดลที่ใช้ convolutional neural network ที่มีความลึกหรือจำนวน layer มากขึ้นเรื่อยๆ เราได้เห็นแล้วว่า CNN เป็นโมเดลที่เก่งมากๆ สามารถเรียนรู้อะไรได้เยอะ ในตัวอย่างนี้เนี่ยเราก็มาลองดูว่า แล้วถ้าเราเอา filter ใน layer แรกของ CNN หลาย ๆ ตัว ซึ่งในที่นี้มีอยู่ 4 ตัว มาดูว่าฟิลเตอร์มันเป็นยังไง ก็พบว่าฟิลเตอร์มันมีหน้าตาคล้าย ๆ กันหมดเลย ในแต่ละโมเดลเนี่ย เราก็อยากจะรู้ว่า แล้วฟิลเตอร์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรใช่ไหมครับ ถ้าเราดูจากรูปก็จะรู้ว่าฟิลเตอร์เนี่ยมันดูอยู่หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ดูสีที่มันค่อนข้างตรงกันข้ามกัน หรือว่าดูแถบสีหรือที่เขาเรียกว่า gradient เนี่ยที่องศาแตกต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็คล้าย ๆ กับ visual system ของมนุษย์ นอกจากการดูฟิลเตอร์ใน CNN แล้วเนี่ย ก็มีงานอีกหลายประเภทที่พยายามจะดูว่า CNN มันมีความสอดคล้อง มีความเกี่ยวข้องกับสมองมนุษย์อย่างไร ตัวอย่างงานนี้ก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่พยายามจะศึกษาตรงนั้น ตรงภาพด้านบนเนี่ย เวลาสมองเราเนี่ยรับรูปภาพเข้ามา ก็จะผ่านการประมวลผลเรียงๆกันต่อไป อย่างเช่น ไปผ่าน V1 ประมวลผลไปแล้วก็ไปผ่าน V2 V4 แล้วก็ IT ซึ่งถ้าเราดู flow แบบนี้ครับ มันเป็นการส่งต่อระหว่าง layer ไปอีก layer ใช่ไหมครับ มันก็ดูคล้ายๆกับ CNN ของเรา ที่มีการส่งจาก layer แรกๆ ส่งต่อไปเรื่อยๆ จนถึง layer สุดท้าย ในการเปรียบเทียบดูว่า CNN กับสมองของเรามีความคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องมีมาตรวัดอะไรบางอย่าง ในงานชิ้นนี้เขาใช้ Representational Dissimilarity Matrix หรือ RDM Matrix ในการวัดความคล้ายคลึงกัน โดยที่เวลาเราเอารูปภาพครับมาโชว์ให้ดู สมองของเราก็จะมี neural response แตกต่างกันใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับว่าภาพนั้นคือภาพอะไร หรือว่าเราดูในส่วนไหนของสมอง อย่างในตัวอย่างเนี่ยครับเขาลองโชว์ภาพต่างๆกันดู แล้วเก็บตัว response ดูว่าในสมองส่วนที่เรียกว่า IT เนี่ยมันมี response ต่อภาพต่างๆกันยังไง หลังจากที่เขาโชว์รูปภาพหลากหลายประเภทจนครบ แล้วก็เก็บ neural response จนครบแล้วเนี่ยเขาก็ลองมาดูว่า neural response ต่อภาพประเภทต่างๆกันเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่น ถ้าเขาโชว์ภาพที่เป็นสิ่งมีชีวิตกับภาพที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยมันมี neural response ที่แตกต่างกันหรือเปล่า ถ้าแตกต่างกันมากในเมทริกเราเนี่ยเราก็จะใช้สีที่เป็นโทนสีแดง ถ้าเกิดว่าเราดูตรงกรอบสีดำๆครับที่ใส่ไว้ในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างภาพที่เป็นสิ่งมีชีวิต กับภาพที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ก็จะพบว่าบริเวณกล่องสีดำๆเนี่ยมันเป็นโทนสีแดงทั้งหมดเลย ในขณะที่ถ้าเราเอาภาพสองภาพที่เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งคู่ แต่อาจจะเป็นคนละประเภทกันเนี่ยมาลองเทียบ neural response ดู จะพบว่ามีความคล้ายคลึงกัน ซึ่งความคล้ายคลึงกันเนี่ยเราจะใช้สีโทนสีน้ำเงินโชว์อยู่ในเมทริกอันนี้ จะเห็นได้ว่าตรงกล่องสีดำๆเนี่ยครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบระหว่างภาพสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน เช่นเป็นมนุษย์ไม่เป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่เป็นหน้าเมื่อเทียบกับเป็นรูปร่างกาย ก็มีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมาก ซึ่งเราดูได้จากสีที่มันเป็นโทนสีน้ำเงิน ถ้าเกิดว่าเรามาลองสังเกตดูดีๆ จะพบว่าในเมทริกนี้มีบริเวณหนึ่งที่เป็นสีน้ำเงินเข้มเลย บริเวณนี้ครับเป็นบริเวณที่เปรียบเทียบระหว่าง neural response ของการดูภาพหน้าคนคนหนึ่งกับภาพหน้าคนอีกคนหนึ่ง ก็จะพบว่ามันมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมาก จากตัวอย่างทั้งหมดที่ผมชี้ให้เห็น ก็จะเห็นว่าเมทริกอันนี้มันก็เป็นเมทริกที่มีประโยชน์ในการบ่งบอกว่าสมองเราเนี่ยมี response ต่อภาพแต่ละประเภทเนี่ยคล้ายกันหรือแตกต่างกันอย่างไร แล้วในงานวิจัยชิ้นนี้ครับเขาก็ได้เอาอันนี้ครับมาเป็นมาตรวัดเทียบกับ response ที่มาจาก neuron ใน CNN ในตัวอย่างนี้เขาก็ลองเอา RDM matrix เมื่อกี้ที่มีสีสีเนี่ย บริเวณ IT ของสมองเรา มาลองเทียบกับ layer ท้ายๆของ CNN ดูว่ามันมีความคล้ายคลึงกันไหม จะเห็นได้ว่า RDM เนี่ย ของ สมองส่วน IT มี pattern ที่คล้ายกับ RDM ของ CNN model layer หลังๆ มาก ๆ เลย ทั้งๆที่ตัว CNN model เนี่ย ไม่ได้ถูกสอนให้รู้จักอะไรเกี่ยวกับสมองมนุษย์เลย เมื่อใช้ RDM เป็นมาตรวัด เขาก็พบว่า layer หลังๆ เนี่ย ของ CNN มันสอดคล้องกับ IT ของสมองเรา เมื่อเปรียบเทียบไปเรื่อยๆ เขาก็พบอีกว่า layer กลุ่มที่รองจากสุดท้ายของ CNN เนี่ย มันก็ไปตรงกับ V4 ของสมองเรา ที่ผมตีกรอบไว้เป็นสีม่วง แล้วก็ถ้าเช็คไปเรื่อยๆ ก็จะพบว่า layer ต้นๆ ก็จะไปสอดคล้องกับ ส่วนแรกๆ ในการ process รูปภาพของสมองของมนุษย์ ความสอดคล้องกันระหว่าง CNN กับสมองของเราเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เลยครับ ในเลคเชอร์นี้เราได้ทำความรู้จักกับ Neural Network รวมถึง การสอนแบบ Supervised Learning หรือการสอนที่มันมีเฉลย ครึ่งหลังของเลคเชอร์ เราพูดถึง Convolutional Neural Network ซึ่งเป็น Neural Network ที่มีความนิยมมาก ๆ แล้วก็มีศักยภาพสูง และสุดท้ายเราก็ได้เห็นด้วยว่า CNN มีความสอดคล้องหรือมีความเกี่ยวข้องกับสมองมนุษย์อย่างไร ในเลคเชอร์ถัดไปเราจะมาดูกันว่า เราสามารถสอนโมเดลในลักษณะที่แตกต่างไปจาก Supervised Learning ได้อย่างไรบ้าง แล้วก็ได้มาลองดูตัวอย่างแอปพลิเคชันที่น่าสนใจกัน